เพื่อนมองเห็นไหม บีบมะนาวลงไปนะจ๊ะ นี่จ้า มะนาวขาดไม่ได้นะจ๊ะ เพิ่มความแซ่บนะจ๊ะเพื่อนๆลาบมาม่าวุ้นเส้นหมูสับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแคติก นี่ของคุณลุงนะคะ ของคุณลุงเสร็จแล้วค่ะ
Mhm.
อุ่น อร่อยไหม
Mhm.
อร่อยไหมคะ <laughs> Good มาก
Fett ist neu.
<laughs> โอ้เห็นนี่นะโอเค Guten Appetit
Aber, aber lustig, gut, gut, ja.
อ๋อ good โอเค
Wie immer, ja.
yeah good เมนูใหม่นะคะ เมนูดัดแปลง สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำอาหาร เมนูกักตัวนะจ๊ะ ทำเมนู ลาบ มาม่า วุ้นเส้น หมูสับนะคะ เครื่องปรุงก็มีนี่นะคะ นี่ค่ะ พริก หัวหอมแดงนะคะ มีผักบุ้งจากสวนสะระแหน่หมูสับนะคะ แล้วก็มีมาม่าหมูสับหนึ่งห่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลงมือทำด้วยกันเลยจ้า อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะ รวนหมูสับไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ รวนหมูสับไว้ แล้วก็ใส่คนอนิดนึงนะคะ ค่ะ รวนหมูสับนะคะเพื่อนๆ ให้พอสุกนะคะ นี่ค่ะกำลังสุกแล้วนะคะ เราจะเอาไปลาบใส่กับ มาม่าและวุ้นเส้นนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ก็มาต้มมาม่านะคะเพื่อนๆ ต้มเส้นมาม่านะคะ ใช้ห่อเดียวเพราะว่าเรามีวุ้นเส้นด้วยนะคะ นี่เรามีวุ้นเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงทีหลังนะคะ นี่นะคะรอให้มาม่า เริ่มสุกนิดนึง แล้วเราก็จะ ใส่มาม่าลงใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ แล้วก็มา หั่นผักบุ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็หั่นพริกไว้เลยนะคะ สำหรับคนชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่เพิ่มลงไป วันนี้จะทำให้คุณลุงชิมด้วย ก็จะทำจานหนึ่งที่ไม่เผ็ดนะคะ ส่วนสาวๆที่เขาชอบเผ็ดเราก็จะให้เขาเติมลงไปเอาเองนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ หัวหอมนะคะ โอเค มาม่า สุกได้ที่แล้ว ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะเพื่อนๆลวกรวมกันลงเลยนะคะเนี่ยรวมกันไปเลยค่ะ เราก็จะไป ยำรวมกันนะคะทำลาบรวมกันนะคะ แล้วก็นี่จ้าจ้าเพื่อนใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะจ๊ะ นี่จ้า ลวกรวมกันเลย แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ ปิดแก๊สก่อนเลยจ้า นะคะ เส้นก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำลาบมาม่าวุ้นเส้นหมูสับกันเลยจ้าเพื่อนๆส่วนอันนี้เราจะมาทำแบบ เผ็ดนะคะเพื่อนๆแบบแซ่บจี๊ดจ๊าดนะคะ นี่นะคะ แซ่บจี๊ดจ๊าดนะคะเพื่อนนี่ใส่หมูลงไปนะคะหมูสับที่เรารวนไว้นะคะ เราก็จะใส่นี่นะคะพริกพริกซอยแล้วก็ หอมซอยนะคะเพื่อน ใส่เยอะนิดนึงนะคะ ก็จะใส่มาม่าแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ นะคะเพื่อนใส่ลงไปนะคะ ไปเลย หลังจากนั้นก็ใส่นี่นะคะ น้ำตาลนิดนึง ข้าวคั่วนะคะ ผงชูรส พริกนะคะจัดจ้านนิดนึงนะคะอันนี้รสแซ่บนะคะ น้ำปลา นี่ค่ะเพื่อนๆคนให้เข้ากันนะคะ เมนูลาบมาม่าวุ้นเส้นหมูสับเมนูดัดแปลงนะจ๊ะเพื่อนๆทำกินวันหยุดแซ่บๆเราไม่ต้องทานข้าวนะคะวันนี้ นะคะเพื่อน มองเห็นไหมคะ เพื่อนมองเห็นไหม บีบมะนาวลงไปนะจ๊ะ นี่จ้า มะนาวขาดไม่ได้นะจ๊ะ เพิ่มความแซ่บนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ชิมจ้ะชิมจ้าพี่น้องจ๋าชิมเลยจ้า จ้ะแซ่บๆหอมข้าวคั่วนะจ๊ะ อืม แซ่บจี๊ดจ๊าด ครบรสเลยจ้ะใส่นี่จ้ะเพื่อนสะระแหน่จ้า ใส่ลงไปเลย นี่จ้ะเพื่อนพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าเผ็ด แซ่บนะจ้า เสิร์ฟเลยเลยจ้า
แซ่บแซ่บ Hurra!
เอ อกู